ฝึกร้องเพลงครั้งแรกควรจะหยิบเพลงแนวไหนมาฝึกก่อนนะคะ หลายคนก็คงสงสัยนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนอะไรยังไงดีนะคะ ซึ่งครูก็จะตอบว่าควรจะหยิบเพลงลูกทุ่งมาฝึกก่อนค่ะ เพราะถ้าเรามีพื้นฐานในเรื่องของลูกคอ เราจะสามารถต่อยอดตัวเองไปในทุกๆแนวเพลงได้เลย เราสามารถฝึกได้ด้วยการฟัง การฝึกการฟังคือการ ear training ก็คือการใช้โสตประสาทเรื่องของการฟังเรื่องหูนะคะ พอเราฟังซ้ำฟังบ่อยฟังซ้ำฟังบ่อยแล้วเราก็ฝึกร้องตามฝึกร้องตามฝึกร้องตาม เราก็ขัดลูกคอออกไป ขัดลูกคอออกไป มันก็จะกลายเป็นประเภทเพลงนั้นละ ดังนั้นครูก็เลยจะแนะนำว่าให้เริ่มจากเพลงลูกทุ่งก่อนนะคะ เหมือนกับที่แก้มเดอะสตาร์เขาก็เริ่มจากลูกทุ่งมาก่อน พี่แมวจีรศักดิ์ก็เริ่มจากลูกทุ่งมาก่อนนะคะ ซึ่งเมื่อเราเราเนี่ย เอ่อเข้าใจสำเนียงเพลงลูกทุ่งแล้วเนี่ย เราฝึกจากเพลงลูกทุ่งก่อนแล้วเนี่ย เราสามารถมาฝึกเพลงหมอลำได้นะคะ แล้วก็เพลงหมอลำคือว่ายากที่สุดอะยากที่สุดแล้วอะนะ ถ้าเราอยากจะเป็นทุกๆแนวนะคะ ถ้าเราได้ลูกทุ่งแล้วเนี่ย เราไปฝึกสตริงขัดลูกคอลูกทุ่งออกให้เป็นสตริงนะคะ แล้วเราไปฝึกเพลงสากลได้นะคะ เพลงสากลก็มีเอื้อนเหมือนกัน แต่เอื้อนแบบฝรั่งเอื้อนนะคะ อาร์ แอนด์ บี ก็มีเอื้อนเหมือนกัน ทำไมเพลง อาร์ แอนด์ บี กับเพลงลูกทุ่งเนี่ย มันสามารถเอามาร้องสลับกันได้นะคะ เอาเพลง อาร์ แอนด์ บี มาร้องเป็นลูกทุ่งได้ เอาเพลงลูกทุ่งไปร้อง อาร์ แอนด์ บี ได้ แต่ต้องเป็นสำเนียงสำเนียงของเฉพาะประเภทเพลงนั้นนะ แล้วค่อยมาฝึกอ่ะลูกทุ่งมาก่อน แล้วไปฝึกสตริง ฝึกสตริงก็ไปฝึกสากล สากลก็ค่อยมา อาร์ แอนด์ บี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วค่อยอันดับสุดท้ายคือหมอลำค่อยไปฝึกสุดท้าย ให้ทุกๆแนวมันแข็งแรงก่อน ให้ทุกๆแนวเพลงที่ครูพูดมาเนี่ยแข็งแรงก่อน โดยที่เราเข้าใจก่อน เข้าใจจากอะไร เข้าใจจากการลงมือปฏิบัติไง เข้าใจจากการที่เราใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าของเราเนี่ยแหละค่ะ เรียนรู้นะคะ ก็จากการฟังพื้นฐานเลยอันดับหนึ่ง พอฟังแล้วอะไรจำนะคะ ฟังแล้วจำ จำแล้วฝึกนะคะ ฝึกหัดร้อง แล้วก็เอ่อเอาเนื้อเพลงอ่ะ มาเขียนเป็นมาร์กไว้เลย ว่าไอ้นี่ร้องกี่ขยัก เอื้อนกี่ที ขึ้นสูงหรือลงต่ำ เอ่อ เว้นวรรคตรงนี้ แล้วก็ไปลากเสียงคำสุดท้ายคำนี้ อะไรอย่างเงี้ย เขียนเป็น เป็นความเข้าใจให้ตัวเองได้เลย เอ่อ ชอบศิลปินท่านไหน เอา เอาเพลงที่ง่ายมาฝึกก่อนนะ เพราะว่าถ้าหยิบเพลงยากมาเลยอ่ะ เราจะรู้สึกเราท้ออ่ะ ถ้าเรา ถ้าเรายังร้องเพลงไม่แข็งแรงนะคะ เอาเพลงง่ายๆมาฝึกก่อน เพลงง่ายๆในที่นี้ของครูคืออะไร ที่มันเอื้อนน้อยๆหน่อย เดี๋ยวนี้มันมีลูกทุ่งสมัยใหม่นะ ลูกทุ่งสตริงอ่ะ พวกน้อง น้องจ๊ะ หญิงลีอย่างเงี้ยร้องไม่ยากนะคะ หญิงลีร้องไม่ยากเลย เพราะว่าเขาไม่ได้ไปเน้นเอื้อนอะไรมากมาย เป็นแบบสนุก เพลงสันทนาการ เพลง entertain เพลงแบบ เอ่อ เพลงกินเลี้ยงสนุกเต้นๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ได้นะ เพลงที่ยากของครูมันจะเป็นอย่างคัทลียามารสี สุนารี พุ่มพวงก็มีเพลงง่ายๆก็มีนะ ครูว่านะ พุ่มพวงก็มีอย่างพวกหนูไม่รู้กระแสะ เออ อย่างเงี้ยได้นะคะ เอา เอาอย่างนี้มาฝึกก็ได้นะคะ เพราะว่า เพราะว่าไม่ ไม่ได้เอื้อนเยอะอะไรนะ แล้วก็ เอ่อ หยิบเพลงเร็วมาฝึกเพลงหนึ่ง หยิบเพลงช้ามาฝึกเพลงหนึ่ง เพราะอะไร เพราะว่ามันมีความแตกต่างกันระหว่างเพลงเร็วกับเพลงช้าตรงการใช้กระบังลม การใช้ลมหายใจค่ะ ถ้าเพลงช้ามันจะมีการเอื้อนเยอะมากนะคะ มันจะมีการเอื้อนเยอะมาก มันจะมีการเล่นลูกคอ การแบ่งคำที่เราจะร้องในประโยคหนึ่งเนี่ย อาจจะเอื้อนหลายครั้งหลายทีมากๆเลยใน ใน ในคำในประโยคนั้นอาจจะเอื้อนประมาณสักสามคำก็ได้ แล้วหางเสียงสุดท้ายก็ต้องยาวด้วย เพราะฉะนั้นลมคุณต้องแข็งแรงเพลงช้า เพราะมันจะบอกเลยว่าคุณได้ฝึกการหายใจมากแค่ไหน ลมที่ออกมาเสียงที่ออกมามันจะบอกเลยว่ามันนิ่งหรือมันไม่นิ่งนะคะ บางคนร้องเพลงแกว่งแกว่งแกว่งเลย เสียงแกว่งแกว่งเลย บางคนหลุดคีย์ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนเพลงเร็วเนี่ย มันก็ฝึกเรื่องของการหายใจอีก เพราะมันร้องเร็ว มันก็ต้องหายใจเร็ว ใช้ลมหมดไปเร็ว หายใจเข้าเร็ว ใช้ลมหมดไปเร็ว หายใจเข้าเร็วนะคะ ไหนจะต้องมาเต้นอีกนะ พอเต้นปุ๊บฮะ เหนื่อยหอบ พอเหนื่อยหอบปุ๊บ ร้องด้วย เต้นด้วย โอ้โห เอ่อ สายเลยค่ะ เสียงกระเส่ากันไปเลยทีเดียวนะ ฉะนั้นต้องฝึกทั้งช้าและเร็วค่ะ เพื่อความแข็งแรงของการร้องเพลง ปอดเราก็ได้ทำงาน แต่ต้องหายใจให้ถูกต้องก่อนนะคะ วิธีการหายใจอยู่ในบทที่หนึ่งตอนหนึ่งกับบทที่หนึ่งตอนสองนะคะ คลิปอยู่ในช่องนะคะ เข้าไปดูนะคะ แล้วก็ การฝึกหายใจอะค่ะ สามารถ นึกตอนไหนแล้วก็อยากฝึกก็ทำได้นะ เพราะว่ามันสร้างความแข็งแรงให้กับกระบังลมเรานะคะ แล้วเมื่อเราเข้าใจที่จะแบ่งลมแล้วเนี่ย เหมือนครูพูดอะครูหายใจทางปาก พอหมดปุ๊บ ครูก็หายใจเข้าทางปาก น้อยที่ครูจะหายใจให้ทางจมูกเหมือนกันกับการร้องเพลงอะค่ะ เหมือนกัน นะคะ แล้วพอเราเนี่ยฝึกเพลงลูกทุ่งเพลงเร็วหนึ่ง เพลงช้าหนึ่งใช่ไหมคะเอ่อเราก็ไปลองสตริง โดยขัดลูกคอออก นะคะ เราไปลองสตริง เป็นช้าหนึ่งเร็วหนึ่งอย่างนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ไปลองสากล บางคนเอ๊ะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ ไม่ไม่ไม่แตกฉานอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรเอาภาษาอังกฤษไปถามคนรู้ก็ได้ แล้วก็เขียนซับไตเติล เป็นคาราโอเกะภาษาไทยเข้าไปก็ได้ I ก็เขียนสระไอไม้มลายออ่าง love สระเอลอลิงสระอิฟอฟันยูยอยักษ์สระอู อย่างนี้ก็ได้ นะคะ แต่เราต้องฟัง accent เขาให้ดีๆนะ เพราะว่าเพลงสากลมันมีการ sync คำอยู่ ค่ะยินดีค่ะ เพราะเพราะว่าเพลงภาษาอังกฤษอะค่ะ มันมีการ sync คำอยู่ นะคะ เอ่อ อย่างครูร้อง ครูโพสต์คลิปที่ครูร้องดอนน่าซัมเออไม่ใช่ ไดอาน่าโรส If we hold if we hold on together นะคะ ถ้าถ้าเป็นการพูด if we hold on together นะคะ แต่ if we hold hold on hold ที่แปลว่าเหมือนดำรงขณะนั้นอยู่อะ ตัว H ฮ่องกง O L D hold นะคะ แล้วก็ on on ที่แปลว่าบนนะคะ แต่เวลาที่เราร้องภาษาอังกฤษเราซิงค์คำด้วยกัน เราต้องร้องว่า hold on hold on เพราะมันจะเชื่อมซิงค์ระหว่างตัว D ไปกับที่คำว่า on เป็น don hold on if we hold on together เห็นไหมคะ แล้วก็ the T H the the this this that the อย่างเงี้ยค่ะ มันต้องเอาลิ้นไปแตะฟัน <laughs> If we hold on together เห็นไหมคะ อังกฤษต้องแบบนี้ เราก็ต้องไปสังเกตด้วยนะ ว่า accent เขายังไงนะคะ ถ้าเราไม่มีคลิปเปิดดูเราก็ใช้การฟังเนี่ยค่ะ ฝึก ear training ฝึกโสตประสาทของเรานะคะ อย่างตัว S เราก็ต้องออกเสียง S stress อย่างเงี้ย stress มันลงด้วยตัว S แล้วก็ต้องออกเสียง stress ใช่ไหมคะ start อย่างเงี้ย start ที่แปลว่าเริ่ม S T A R T start ก็ต้องออกเสียงตัว T ด้วย start start อย่างเงี้ยค่ะ เราต้องสังเกตนะคะ เราต้องสังเกตโดยใช้โสตประสาทของเรานะคะ